เมื่อพูดถึงโทษอาญาแล้วนะครับ เป็นโทษนะครับสำหรับลงแก่ผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งมีด้วยกันถึง ห้า ประการครับ โดยสามารถเรียงจากหนักไปเบาได้ดังต่อไปนี้ครับ โทษประการแรกครับที่หนักที่สุดเลยก็คือโทษประหารชีวิตครับ โดยในปัจจุบันครับจะเป็นการดำเนินการด้วยวิธีฉีดยาหรือสารพิษเพื่อให้เสียชีวิตนะครับ จะทำด้วยวิธีอื่นไม่ได้ครับ ในอดีตก็จะเป็นการยิงนะครับโทษประการที่สองคือเรื่องของการจำคุกครับ การจำคุกคือต้องรับโทษอยู่ในเรือนจำครับ แบ่งออกเป็นการจำคุกที่ไม่กำหนดเวลาในที่นี้ก็คือการจำคุกตลอดชีวิตนะครับ สองก็คือการจำคุกมีกำหนดเวลาครับ ขึ้นอยู่กับศาลกำหนดโทษลงมานะครับ โดยโทษประหารชีวิตนี้ครับกับโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับ จะไม่ใช้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วได้รับโทษนี้ครับ ศาลก็จะเปลี่ยนเป็นโทษจำคุก ห้าสิบ ปีแทนครับ ประการที่สามครับคือโทษกักขังครับ กักขังในที่นี้คือการกักขังในสถานที่ที่ไม่ใช่เรือนจำหรือสถานีตำรวจครับ ยกตัวอย่างเช่น กักขังในบ้านของตนเอง กักขังในโรงพยาบาลนะครับโดยโทษกักขังนั้นนะครับเป็นโทษที่เปลี่ยนมาจากโทษอื่นครับ จะไม่บัญญัติเอาไว้ในประมวลกฎหมายอาญานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โดนปรับนะครับ แต่เราไม่มีเงินครับ ผู้นั้นก็จะถูกกักขังแทนค่าปรับนะครับ โดยคิดเป็นอัตรา ห้าร้อย บาทต่อวันครับ โทษอาญาประการที่สี่ครับ คือการปรับครับ ปรับก็คือการที่เราต้องชำระเงินตามจำนวนที่กำหนดนะครับ มิฉะนั้นก็จะถูกยึดทรัพย์สินนะครับ ในกรณีที่ถูกยึดทรัพย์สินไปแล้วครับ แต่เราก็มีเงินไม่พอครับ ก็จะถูกกักขังแทนค่าปรับไปครับ และประการสุดท้ายครับ เป็นโทษที่เบาที่สุดครับ คือเรื่องของการริบทรัพย์สินครับ ในกรณีที่ศาลพิพากษาให้ริบทรัพย์สินที่กระทำความผิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ธนบัตรปลอม ยาเสพติด อาวุธที่ใช้ในการปล้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นโทษทั้ง ห้า ประการครับ ที่เรียงจากหนักไปเบานั่นเองครับ